สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็วิวช่วงเช้านะคะ สวยมากๆเลย ก็มาถ่ายบรรยากาศ วิวสวยๆให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นยังไงบ้างเหมือนภาพในแบบสคสตอนเด็กๆไหมอ่ามีใครชอบสคสตอนเด็กๆบ้างนะคะครูเคทอะเคยแบบ เป็นคนที่ชอบสคสรูปซันตาคลอสรูปต้นสน รูป ต้นสนต้นไม้ที่มีหิมะเกาะมากๆเลยนะคะ วันนี้ครูเคทก็ได้มายืนตรงนี้แล้วแบบว่าทำความฝันตั้งแต่เด็กๆให้เป็นจริง ได้สำเร็จนะคะ โอ้โหวิวอลังการมากๆ ใครที่มีความฝันอะไรไว้นะคะ ตั้งแต่เด็กสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้อง เมื่อเรามีความฝันน่ะเราจงลงมือทำสิ่งนั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องเสพจะต้อง ดูสิ่งนั้นให้บ่อยที่สุด คือวิธีการง่ายๆเลย